นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไป ดันคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราก็ไม่อยากจะเหงา ทำไมผมตกปลาแล้วผมไม่เห็นได้ปลาสักตัวเลยวะ แวบ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับผมน้องๆสำหรับหนังสั้นยอดนักซิ่งตอนที่สิบเจ็ดนะครับผมเออ ตอนนี้ก็แบบว่าพี่พาน้องโมโคมาชิลที่สวนสาธารณะครับอืม มันเรียกว่าโซนฟรีสไตล์ไม่ใช่เหรอวะ เออก็นั่นแหละเอ๊ะไอ้ช้างน้องๆดู มันไปยืนทำอะไรบนนั้นวะเฮ้ย โอ้โหแล้วเหมือนจะตกปลาด้วยหรือเปล่าครับน้องๆ เฮ้ย ตกปลาบลูทูธบ่นี่ แม่ง พี่ก็ไม่คิดว่าการที่มันจบอนุบาลสองเนี่ยมันจะโง่ได้ขนาดนี้นะครับ แบบนี้มันต้องตามไปกระทืบซะหน่อยละแม่งใครสอนให้มันมาตกปลาบนสะพานวะเองคงจะได้ปลาเนาะเออ นี่ครับผมเป็นไงโอ้โหไอยอดนักซิ่งมันปีนป่ายได้นะเฮ้ยตรงนี้มันขึ้นได้ป่าวะ อ้าวขึ้นได้ครับผมโทษทีมา โอ้ยช้าง พี่รู้สึกว่าการที่เองจะตกปลาเนี่ยมันต้องตกในน้ำนะ น้ำก็เต็มเลยครับผมตรงนี้แต่ว่าน้องช้างเราเลือกที่จะมาตก เออพี่คิดว่าชาตินี้เองน่าจะได้ปลานะ เดี๋ยวจ้างวันนี้นะครับพี่จะสั่งสอนไอ้ช้างว่าการตกปลาบนสะพานอ่ะมันจะไม่ได้ปลาแต่มันจะได้อะไรน้องๆรู้ไหมเอ้ย โอ้ เอา อ้าว เฮ้ย ตายไหมนะ โอ้โหพี่ต้องรีบวิ่งไปดูครับผมน้องๆเอ้ยมันลงไปคอหักตายหรือเปล่าวะสงสัยพี่จะแกล้งมันแรงไปนะครับเนี่ย
Nope.
โอ้โห รีบรีบพานไปทายาหมองด่วนเลยพี่คิดว่ามันน่าจะหัวโนนะ <laughs> แต่มันก็ไม่เจ็บหรอกครับเพราะว่าชุดที่ไอ้ช้างใส่อะมันหนาเว้ยเออ
Wow.
ไอ้ช้างพี่มาแล้วเป็นอะไรหรือเปล่าเฮ้ย ว่าไงน้องเจ็บตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหทุกคน <laughs> ไอ้ช้างเหมือนมันยัวมากเลยนะครับมันโมโหพี่ปะวะ อ่าได้อ่าได้หาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอช้างฮะเอาสักหมัดไหมล่ะ ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นหรอกเองอะแต่สภาพอย่างเองอะ นี่นี่คือการหยอกเล่นนะครับพี่ชายกับน้องชายน้องๆไม่ต้องสนใจนะ จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยพี่จะมาเที่ยวกับน้องโมโคแค่สองคนนะครับผม โซนฟรีสไตล์เก่าถ้าใครคิดถึงก็กดไลค์มาได้นะครับผมเออพี่เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะคิดถึงแหละพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเพราะว่าพี่ได้ทำการม่อสาวแถวนี้ไปเยอะด้วย แต่คือ จี เอ็ม อาร์โตก็คงจะไม่เอากลับเข้ามาแล้วนะครับผม อันนี้พี่ก็ต้องแสดงความเสียใจกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับผม นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปเอ้า ไอ้ช้างจากไปไหนเราแม่ง พี่ร้องเพลงนะพี่ไม่ได้ไล่เอง โอ้โหทุกคนไอ้ช้างมันน้อยใจอะไรหรือเปล่าวะ ช่างมันนะครับผมพอดีว่าระหว่างสาวกับไอ้ช้างอ่ะพี่เลือกสาวอยู่แล้วครับ ป่ะน้องมอคโคพี่จะพาไปเดินเล่นในโซนเก่านะอืม อ่า อะไรครับเนี่ยเฮ้ย โอ้ทุกคน รถบังคับครับผมเฮ้ย โอ้โห คอดเก้า ตรงนี้ก็จะเป็นมิสเตอร์เคลนะครับผมเฮ้ย จะมีงานแข่งรถบังคับหรือเปล่า เป็นไปได้นะครับผมโอ้ดูอดัม เออพี่ครับผมอยากขับรถบังคับจังเลยอ่ะเออมีให้ผมสักคันหนึ่งเปล่า <laughs> อดัมอยากเล่น โอ้โหอดัมแม่งเด็กเกาะบ่อจริงๆว่ะทุกคน โอ้โหแต่คือรถบังคับเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะขับได้นะครับผมดูช่างซุยเราดิ เหมือนเราจะต้องขับผ่านคอมพิวเตอร์นะครับอ่าแล้วก็เป็นคอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้เสียบปลั๊กด้วยนะครับเออ <laughs> ขอให้ขับได้นะครับช่างซุย เดี๋ยวเรามาดูอ่าเครื่องบินบังคับทุกคนขับได้ไหมวะเอ้าเฮ้ย อะไรครับเนี่ยโอ้โหเฮ้ยทุกคน เครื่องบินบังคับมันขึ้นกันอย่างนี้เลยเหรอ What โอ้โหเราลองบินลองบินให้ดูดิไหนๆก็ขึ้นละ <laughs> ช่างซุยไม่ว่าพี่หรอกนะเออไปเลยจ้ายาฮูฮู โอ้โหไอเพิ่มยอดนักซิ่งเครื่องบินจิ๋วอะทุกคน โอ้แต่เหมือนจะบินไม่ขึ้นนะครับเนี่ย โอ้โหทุกคนอ้อย ไอ้บ้าเอ้ย เครื่องบินแบบว่าใบพัดไม่ปั่นไข่พี่เหรอวะเนี่ย โอ้โหอะไรวะมันบินไม่ได้อะครับช่างซุยโอ้ ไม่เท่เลย สงสัยมันจะต้องขับกับคอมพิวเตอร์นะครับผมมา เดี๋ยวเราลองมาถามช่างซุยนะครับผมว่ารถบังคับอันเนี้ยช่างซุยเอามาทำอะไร
Okay.
เออช่างซุยครับช่างซุยเอารถบังคับพวกนี้มาทำอะไรอะครับเออน่าสนใจจังเลย อ่ะข่อยซื้อมาขับเล่นซื้อๆบักปรับก็คือเงินข่อยมันเหลือหลายอันนะ โอ้โหช่างซุยก็รวยเพราะใครล่ะครับปะโถเอ้ย คันหนึ่งพี่ว่าก็ไม่น่าแพงนะครับรถบังคับพวกเนี้ยแต่คือมิสเตอร์เคลเนี่ยเขามาอยู่ที่นี่ได้ไงครับผมแสดงว่ามันต้องมีอะไรดีๆนะ เออมิสเตอร์เคลครับจะมีงานแข่งขันรถบังคับหรือเปล่าครับเนี่ยเหมือนมิสเตอร์เคลเนี่ยจะสนใจเป็นพิเศษนะครับเนี่ย โอ้แน่นอน I กำลังมองหาการแข่งรถใหม่ๆ และ I คิดว่ารถบังคับก็น่าสนใจดี โอ้โหเยี่ยมเลยครับผมมิสเตอร์เคลถ้ามีการแข่งขันน่ะผมไม่เคยพลาดอยู่แล้วเออ แต่ตอนนี้ไอไม่มีตังค์เพราะว่าเศรษฐกิจมันแย่ เพราะฉะนั้นแล้วไอไม่สามารถตอบได้ว่าจะแข่งเมื่อไหร่อยู่ลองถามช่างซุยดูสิ
Nope.
โอ้โหมิสเตอร์เคลย์ไม่มีเงินครับผมทุกคน โอ้ my god อย่าบอกนะว่าเราต้องขอให้ช่างซุยเป็นคนจัดการแข่งขันนะครับทุกคนเออ คือช่างซุยตอนนี้น่าจะรวยที่สุดในประเทศแล้วนะครับผม นี่ช่างซุยครับคือตอนเนี้ยมันไม่มีอะไรให้ผมทำเลยอะรบกวนช่างซุยอะช่วยจัดงานแข่งขันรถบังคับได้ปะคือผมอยากแข่งอะ โอเคเลยบักปรับตอนนี้กับบ่ฮู้สิแข่งหยังแล้วเนาะเออ แข่งมาเบิดทุกสนามแล้วกับบ่ฮู้ว่าสิแข่งหยังแล้ว เดี๋ยวช่างซุยสิเป็นคนจัดการแข่งขันรถบังคับครั้งนี้เอง รางวัลที่หนึ่งก็คือ จี ที อาร์ สีขาว เชโด รางวัลที่หนึ่ง จี ที อาร์ สีขาวอะครับ รถที่พี่จำนำเขาไว้นี่ว่า แต่ก็ไม่เป็นไรอะครับคือก็อย่างว่าแหละไอ้เพิ่มแบบยอดนักซิ่งอะเออแข่งอะไรมันก็ที่หนึ่งไปหมดอะ แข่งจนคนดูไม่ได้ลุ้นน่ะเพราะว่าแม่งที่หนึ่งทุกสนามเลยอะเอองงนะงงนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่ว่าพี่จะลองขอช่างซุยเนี่ยขับรถบังคับดูครับผมนะ ว่าพี่จะขับได้หรือเปล่าส่วนตัวพี่ก็ยังไม่เคยขับรถบังคับเลยนะครับผม เชโดทุกคนตอนนี้พี่คุมรถบังคับได้แล้วครับผมโอ้โหแต่คือคันมันเล็กมากเลยนะพี่ก็ไม่แน่ใจว่าน้องๆนะจะมองกันสะดวกหรือเปล่านะครับผมแน่เป็นไง ตัวพี่นะครับกำลังควบคุมระยะไกลนะครับผมผ่านระบบคอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้เสียบปลั๊ก <laughs> ฮ่อยังไงเฮ้ยเดี๋ยวลองขับดูหน่อยดิขับยากหรือเปล่าโอ้ย เออ ขอโทษครับช่างสุย แม่งชนตีนช่างสุยหักเลยมั้งน่ะ เดี๋ยวไปนึงนะเฮ้ยทุกคนขับยากเหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นอ่าระบบเกียร์ออโต้นะผมกดกด ดับเบิลยู คือการขับรถนะครับ <laughs> ชนน้องโมโคชนช่างสุยสักรอบนึง ขอแว้นหน่อยแล้วกันนะผมนั่นนั่นนั่นโอ้โหทุกคนดูดิ ถ้าเทียบรถเรากับรถแลมโบกินี่ครับผมดูดิคือรถบังคับเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างที่จะเล็กมากเลยนะผมขนาดประมาณล้อมันอะ <laughs> คือแบบล้อแลมโบยังใหญ่กว่าเฮ้ยอันนี้รถไอ้ช้างครับผม <laughs> โอ้โห ไอ้กูหงายท้องเลยแม่งชนรถน้องชาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอชนอีกสักรอบหนึ่งนะทุกคนอืม โอ้โหรถมันไม่เป็นรอยเลยว่ะทุกคน โอ้โหเกินไปพี่กะว่าจะแบบว่าชนให้รถมันพังอ่ะมันจะได้ไปซื้อแบบทำสีใหม่อะไรเงี้ย มาเดี๋ยวเราลองซิ่งดูในสนามนะครับผมโอ้โหทุกคนเอ้าไอ้ช้างมันไปยืนทำอะไรวะน่ะ <laughs> อะไรเป็นอะไรเอ้าชนไม่โดนแม่งเอ้ย
Nope.
โอ้โหล้อเกือบหลุดแม่ง ไอ้ช้างมันมาทำอะไรตรงนี้คนเดียววะ ไอ้ไอ้ช้างเวนเออรถบังคับจ้างซุยพังหมดละ ไปแล้วจ้ารถบังคับโนหนึ่งอ๋อแม่ง ชนทีเสาแตกครับผม เฮ้ยพี่รู้สึกว่า พี่ขับรถบังคับไม่เก่งนะครับเนี่ยน้องๆอันตรายนะครับถ้าแข่งมาอาจจะแพ้ได้นะ ที่กลัวแพ้ไม่ใช่อะไรหรอกพอดีว่ารถ จี ที อาร์ ที่ช่างซุยเอามาเป็นรางวัลที่หนึ่งอ่ะมันเป็นรถพี่ไง ถ้าพี่แพ้พี่อาจจะเสียไปเลยนะครับผม ก็สนุกดีนะผมทุกคนแต่พี่คิดว่าพี่อยากได้รถบังคับเนี่ยไปหัดขับที่หอนาฬิกาครับ เออพอดีว่าพี่ยังขับไม่ค่อยคล่องนะเอาตรงเฮ้ยไอ้ดำ ไอ้ดำโอ้โหทุกคนดูดิ แม่งเอ้ยเด็กกอบอยแบบได้เล่นเกมแล้วอ่ะ เออช่างซุยครับผมอยากจะขอยืมรถบังคับเนี่ยไปซ้อมขับได้ไหมครับผม อืมข่อยก็ซื้อมาแพงเด้อบ่อยากให้ยืมเท่าใดดอก ข่อยก็อยากให้เจ้ายืมอยู่แต่ว่าข่อยย่านเจ้าเฮ็ดพังว่ะเออ
Nope.
เพราะฉะนั้นแล้วมาเจอกันในงานแข่งขันโลดฝีมือใครดีกว่ากันก็ได้ไปเลยว่าซ่าน โอ้โหช่างซุยไม่ให้ยืมรถบังคับกลับบ้านไปซองครับผมทุกคน เซ็งเลยอ่ะเฮ้ยเอา ไอ้อดัมมันเล่นเป็นไหมเนี่ย โอ้โหทุกคนดูดิ รถบังคับพี่เต้นแรปโยได้เลยอ่ะเฮ้ย <laughs> อดัมหยุดเถอะนะเดี๋ยวรถมันจะพังเอาอดัมยิ่งไม่มีตังค์อยู่แม่ง โอเคทุกคนเหมือนช่างซุยเนี่ยเขาจะจัดงานแข่งขันรถบังคับพรุ่งนี้นะครับผมเพราะว่าวันเนี้ยมันจัดไม่ทันจริงๆนะครับก็คือเหมือนช่างซุยเนี่ยเขาจะมาลองเทสรถบังคับดูก่อนนะครับวันเนี้ยเออ
Okay.
ปาน้องโมโควันนี้เราก็กลับบ้านกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยพี่จะรีบไปรับนะเพราะว่าเรามีงานแข่งรถบังคับอ่ะ เอา เอาเข้าไปช้างเวนเออ มีใครไปแซวว่าไอ้ช้างอ้วนหรือเปล่าครับทำไมมันมาวิดพื้นหลังรถวะทุกคน โอ้โห แม่กว่าจะถึงบ้านทุกคนโอ้โหเกือบมืดครับผมโอ้โหดูดิน้องๆพระอาทิตย์ยามเย็นณหอนาฬิกาบ้านพี่เนี่ยสวยไหมครับผม สวยงามมากนะพี่ว่าเออ พี่รู้อะไรไหมผมนี่โคตรเก่งเลยขับรถบังคับอ่ะ พี่ก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อไอ้ช้างเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าตอนเปิดคลิปมามันยังไปตกปลาบลูทูธอยู่เลยอะเออ เดี๋ยววันนี้พี่ว่าพี่จะนอนที่ชั้นสามละกันนะครับผมเออ <laughs> บ้านหอนาฬิกาน้องๆตายไปกี่ศพไปอยู่ตรงเนี้ย ปงปงปางกันใหญ่อะเออ เอ้ยนอนห้องไหนดีนะนอนห้องนี้ละกันทุกคน <laughs> โอ้โห แดดแยงตาปะเนี่ยโอ้ทุกคนดูดิ ใครออกแบบบ้านหอนาฬิกาวะคุณดูสิเนี่ยแสงแดดมันแยงตาเนี่ยผมจะนอนหลับไหมเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมมานอนกันเลยดีกว่าเจอกันพรุ่งนี้ครับผมไป